นีงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับวันนี้มาทำอะไรกันคือวันก่อนเนี่ยผมไปเห็นโพสในใชน c h a โออามาเหมือนมีนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ยชื่อนี่แหละมีนาโชดคําเขาไปเรียกร้องพื้นที่ที่เรียกว่า knowledge center รู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันโคตรล้ำเลยแล้วก็มันแบบมันจะเจ๋งมากมากเลยถ้าแบบประเทศเรามีสิ่งนี้คราวนี้ก็เลยอยากจะเจอตัวว่าท่านคนนี้เขาเป็นใครซึ่งพวกผมเมื่อกี้กันเองว่าท่านน่าจะเป็นนักวิชาการสาย Urban Planning หรือพวก Ur b a n Development ออะไรอย่างเงี้ย เ่นปะมาสมาธินะครับทุกคนแล้วก็แอคชั่นมาแนะนำตัวหน่อยครับครับกาผมมีหน้าชดค่ำครับอายุ2ีสิบแปดปีครับเป็นวินมอไซค์ครับอออโอเคแล้วเราเรา,เราไปเรียกร้องอะไรไว้ในในเชนนะฮะคือสิ่งที่ผมไปเรียกร้องนี่ มันเป็นสิ่งที่คนในประเทศเท่านี้ต้องการไ่ไปตั้งแต่ลูกพันลุ่งจนหอนรุงในยกูละมันเป็นจิกซอที่บานเมืองเท่านี้ยังขาดหายไปอู่แต่ผมก็บอกขอใจกันมาเป็นอย่างคนในประเทศเท่านี้เขาคือว่าเห็นด้วยนะผมเป็นนี่อย่างกันไม่ใช่แต่มันถ้ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันคนเห็นด้วยมันไปลงชื่อสิบกว่าคนเองกับแมนครับหลอเจ้าลุ่งไงผมไป้ผมก็อยากจะกดให้นะแต่ผมงงนะว่ามันคืออะไรอ่า เจ้าก็ล่องเบื้องเหาได้ยังสีเ่เฮาอยู่นี่เบื้องรอบรอบนี่สุขุมวิทนี่จะเลื่อนสุดในประเทศแล้วนะนี่รอบตัวเขามีอย่างไนงบ้องเบื้องเขามีคอนโดมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลแล้วก็มีห้างห้างเตรียมไปเบิดห้างนี่คือเรืออาลาดขึ้นกันลืมลำลืมลำจากกว่าสางอย่างไรกระดอกกระเดียบ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยกระดอกกระเดียบความจริงคนเท่านี่มันมีหลายอย่างคนนั้นเด้ที่อยากเหตนไง แต่ว่ามันเห็ดบ่ได้ห่อมมันมีต่ห่างนี่ความดอย่างเดียวที่หฮาสิใดจากห่างนี่ก็คือ,อย่ามใดมันม่มีมมมไหนเซลสวสักน,น,นั่นแหละอ๋อนี่จะบอกว่าห่างไม่ดีใช่ป่ะบ่แมนบ่แมนว่าห่างบ่ดีห่างน่ะมันดี <c oughs> เพียงแต่ว่าพื้นที่กลางเมืองแบบนี้สิ่งที่หฮอต้องการนี่มันหลายกว่าห่างและไอโนเลียเซนเตอร์ที่ผมเลียก้องนี่เมื่อก็ทํานาทีก็จังห่างนี่แหละมันเห็ดอะไรคนเขามายางนี่มวนแต่วันในความมวนความซื่งนี่ มันเต็มไปด้วยความ้ไอ้เด็กหน่อยๆเี่เขามีความฝันนี่ฝันง่ายๆนี่แต่ว่ามันเหตุยาก n h ạ ภาษาสิไปเต้นโคเวอร์นั่สิต้องไปรีเต้นอยู่ในเหลือบูนะจักว่าญนี่อยังจักว่าเหตุนีหยังผิดเชื่อรีดเดอร์ั่สิก็ไปรีเต้นอยู่แต่ทั้งด่วนเบื้องเรานี่นี่ผมจะยกตัวอย่างเ่ยือจังในประเทศญี่ปุ่นี่สิประเทศญี่ปุ่นนี่มันต่างท่องไว้ว่าคนในประเทศมันนี่ต้องเก่งไปถึงระดับโลกให้ได้มันกระสางไอ้ โนเลดแคปิตอนนี่ึ้นมาในฮันนี่มันก็ไปจ้างเอาซุ้มคู่บาอาจารย์นักวิชาการนักวิจัยศิลปินต่างๆนี่มาร่วมกันเพื่อที่ให้คําแนะน่ากับคนที่มีหัวคิดมีไอเดียแต่อาจจะมีปัญหาแยา่ไปลงมือเหตุอิหลีแล้วก็มันว่าแต่มีแต่ว่าเด็กหน่อยเด็กที่เขามาเรียนนี่ซุ้มแม่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็มากขึ้นกันมาหาความรู้ขึ้นกันสรุปที่น้องเสนอนี่มันคือพื้นที่สําหรับคนมีฝันทางธุรกิจอย่างนี้หรอ คนหลงเขาก็ซอยเด้หลงซอยเลยอะไรนะหมายถึงว่าคนหลงทางคนที่บ่หูว่าจะของจะไปทางไหนยริงๆเขาก็ซอยคือกันช่วยคนหลงทางแบบว่าบ่หูว่าเฮ้าสิไปเฮ้าสิไปจนที่ว่าเดี๋ยวโฟกัสไปมองไหนจริงๆแหมอ่คือจังที่หองแรกนังสี่มันมีอยู่มองหนึ่งซอว่าในน้โมูมันสั่งขึ้นมา เพื่อที่จแก้ปัญหาเจนไหวในประเทศเขานี่หาโตตนจะของพอมันบิวขึ้นมาเป็นแลบเลยให้เด็กในประเทศนี่เขาไปล่องเห็ดล่องเบื้องอินหลีเลยว่ามักอันใดล่องไปเรื่อยๆล่องจนสิพอสิ่งที่จะคองมักเห็นทั้งสี่มันสิเด็กเพราะต้องเสียเวลาย่ามเขาเรียนจบเด้แมนบ่คือจังในประเทศเท่าเัียวสหลายคนค่าแต่ย,ยานเด้เลียนยู่หันละได้ปรญิญญาจะว่าจะไปและถ้าเด็กหุจักยิ่งว่าจะของอยากเลี่ยนอยากเห็ดเนี่ย นีพูดพูดเหมือนเคยไปเลยนะเคยครับกรเอื้อยผมเขาไปอยู่หันเป็นหมอหนวดผมก็ไปอยู่น้ำเขาสามเดือนไปเทคอร์สมาพร้อมผมมักหลายไปเทคคอร์สอะไรมาฮิวแมนเดเวลลอปเมครับนี่เราเป็นมอนมอไซคจริงปะเนี่ยเป็นยังวินมอตรไซค์ตงงูว่าเจ้าทุกคนอ่ มันบ่แม่นจังสรนหรอกครับอย่าไปคิดจังสรนปกตินี่ผมก็เล่นหุ้นกับสะสมกลองทุนมีเงินกับไปเที่ยวต่างประเทศกับใส่ชีวิตก็จังซุ่มเจ้านี่แหละเพียงแต่ว่าผมว่่อยากเป็นพนักงานออฟฟิศว่่อยากมีเจ้าหน้าท่านันเองคนเ้องมันมีหลายความฝันเมื่อก็ต้องเฮ็ดหลายอย่างกันวะบพราะแมนว่าเฮองเฮ็ดอยู่อาชีพเดียวพราโหลมันเปลี่ยนปั๊บเ้าก็ตายไปดิไอ้นูนเลียเส้นเต๋อที่ผมเลี้ยงลองนี่มันจังจำเป็นดิเพราะว่ามันเปิดให้ผู้ใดก็ได้เขาไม่เรียนลูก เขาว่าคนหาตัวตนและนี่ก็บว่าไดมีแค่น้นย,ยุโรปก็ไม่มีกานะสิงคโปร์ก็เวียดน้ามเขาก็เริ่มกไปแล้วพผมว่าเขาสร้าสัมผัสเถอะอันพิซซ่ากล่องนี่แล้วก็เอามือถือเขียนว่เข้าเว็บเชนรอสโออาร์ซอยกันโหวตเอิ่นคตมาโหวตเอิ่นมูมาโหวตแหงหลายแหงดีว่าได้ว่าเพื่อผมดิก็เพื่อเจ้าทุกคนนั่นแหละ